สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้องกันจะไปโลตัสค่ะถนนโล่งเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าโลตัสนะคะสถานีบาลหนึ่งนะคะ แม่น้องกันถ่ายคลิปให้ดูค่ะ ไม่ต้องเร็วหรอกนะ ช้าๆก็ได้ นี่ค่ะดูรถค่ะวันนี้ไม่มีรถนะคะวันนี้รถโล่งเลยค่ะ
อันนี้คือช้าสุดของพ่อผมแล้ว อันนี้คือช้าสุดของพ่อผมแล้ว โคตรช้าเลย
นี่ถึงซอย88
เล็กสวยจังเลย อันนี้เราก็กำลังเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล
เรากำลังเข้าทางหลังโลตัสนะคะ
นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นโลตัสเล็ก
นี่เป็นเอฟเอสค่ะ
เอ
เป็นเล็กค่ะ หลังโลตัสใหญ่เลยค่ะนี่ตอนนี้เรากำลังจะถึงโลตัสใหญ่แล้วนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะ
โลตัสสุขาภิบาล1ค่ะ
โรงพยาบาลนี้ฉายาว่าโรงพยาบาล1200
บ้าน1200
หรือ120
200
เป็นโรงพยาบาลสินแพทย์ไม่ใช่สินแพทย์โรงพยาบาล พญาไทนี่โรงพยาบาล ข้างหลังโรงพยาบาลพญาไทนะคะ สุขาภิบาล1ค่ะ ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะโลตัสแต่ยังไม่ถึงทางเข้าเลย
ตรงนี้ก็เป็นอาราบิก
อาราบิก เล่นออกกำลังกายนะคะลม
โอ้ เนินนะคะเนิน
จะ สั่นๆหน่อยนะคะเพราะว่าขับรถ
มันจะแบบ มีที่ขูขระเยอะไปหน่อย
ไปจอดนู่นเลย
ก็ถึงแล้วเนาะ โอ้ย
เขาไปจอดนู่นเลย
จอดนู่นเลย
ไม่เข้าใจเลย จอดแท็กซี่วันนี้คนเงียบมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็แบบไม่มีคนเลยอ่ะ
เอารถสุดยอด
ให้10
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ
เย้ถึงครั้ง
เรากำลังจะเข้าโลตัสนะคะ
สุดๆเลย
น้องกันเข้าไป ถึงแล้วค่ะ แล้ว ถึงแล้ว กันถือนี่ จับเหมือนแม่จับมันจะได้ไม่